กราบสวัสดีจ้ะ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อำพล Channel ทุกๆท่านทุกๆคนจ้ะ มื้อนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมื้อดีอีกมื้อนึงที่น้องแนนจะ ได้ มาเปิดเลขคำนวณของน้องแนนนะคะต้องบอกว่างวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ เฮ็ดให้ เอฟ ซี หลายๆท่านผิดหวังเลยน้องแนนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำจ้ะเพราะว่า งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เลขก็หลุดไปเนาะจ้ะแต่ว่าก่อน หน้านั้นบ่แม่นว่าบ่เข้าเลยเด้อจ้ะถ้า เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่ไปย้อนดูคลิปได้ว่าเลขน้องแนนเข้ามาถึงสองงวดแล้วก็เพิ่งมาหลุด งวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กะงวดมาหันเนี่ยจ้ะเป็น กะเฮ็ดมาสองงวดหลุดงวดหนึ่งกะตีไปสามงวดแม่นบ่จ้ะสองเข้าสองงวดหลุดงวดหนึ่งกะ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเดี๋ยวน้องแนนกะ หลังจากที่เลขคำนวณของน้องแนนกะ หลุดแล้วก็ผิดพลาดไปน้องแนนก็ได้กลับมาคำนวณใหม่ซึ่ง อย่างที่น้องแนนบอกในคลิปเด้อจ้ะ อ่า หวยรัฐบาลไทยช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนี่จะเป็นตัวเลขที่ผันผวนมากๆแล้วก็คำนวณยากมากๆเลย อย่างที่น้องแนนบอก ในตัวเลขที่จะ ใกล้จะ แปรผันเปลี่ยนเป็นปีใหม่แล้วก็คือปีหกเก้าแล้วนะจ๊ะช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปถึงธันวาตัวเลขจะผันผวนจะตัวยาก นะจ๊ะแต่ว่าทุกๆงวดที่น้องแนนเฮ็ดมาเนี่ยน้องแนนก็ตั้งอกตั้งใจมากๆที่จะเฮ็ดให้ออกมาดีที่สุดเนาะจ๊ะแต่ว่าก็ พลาดไปนะจ๊ะงวดมหันก็ออกแปดเก้าแปดแล้วก็ ล่างก็จะเป็นแปดเจ็ดเนาะจ๊ะเห็นบ่จ๊ะว่าก่อนอ่า เข้าเดือนพฤศจิตุลาพฤศจิกาธันวา สามเดือนนี้จะเป็นตัวเลขที่ผันผวนมากๆแต่ตัวเลขที่จะผันผวนที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ก็คือปีนี้ตัวเลขที่ผันผวนที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกาเนาะจ๊ะ แล้วปีเราปีอื่นๆล่ะจะผันผวนบ่ช่วงเดือนนี้ผันผวนเหมือนกันจ้ะเพราะว่าจะข้ามไปปีใหม่แล้วอันนี้น่าก็บ่เข้าใจคือกันเป็นอย่างตัวเลขคือชอบจะผันผวนช่วงพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเนาะจ๊ะ แต่ว่าหลังจากมกรามาฮอดตุลานี่ตัวเลขก็สินิ่งก็สินิ่ง เนาะจ๊ะก็คือสิแบบ สมควรแบบต้องบอกว่าจะออกตัวไหนก็ออกตัวนั้นแต่ว่าตัวเลขที่จะผันผวนที่สุดก็คือ เดือนพฤศจิกาถึงธันวาเนาะจ๊ะซึ่งวันที่ผ่านมาก็ออก แปดกับแปดอย่างเดียวเลยก็คือเลขเด่นมาแปด นะจ๊ะซึ่งงวดที่นี่ก็คือเดือนนี้นะจ๊ะอ่างวดปัจจุบันนี้ก็คือสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นี้น้องแนนก็ได้คำนวณสูตรมาก็ต้องบอกว่า หลายมือเลยจ้ะกว่าสิได้สูตรนี้มาเพราะอย่างที่แม่บอกตัวเลขผันผวนทุกงวดที่น้องแนนเฮ็ดมากอะตั้งอกตั้งใจจะเฮ็ดมาฝาก เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภกันแต่งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะจ๊ะน้องแนนก็อย่างที่บอกนั่นคือว่าต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆแล้วก็งวดนี้น้องแนนก็ตั้งอกตั้งใจมากๆที่จะเฮ็ดตัวเลขคำนวณออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันนะจ๊ะ ต้องบอกว่า น้องแนนใช้เวลาคำนวณมากอะสี่หามือเลยก็จะได้สูตรนี้เพื่อให้ได้ความแม่นยำเพื่อบ่ให้มีความผิดพลาดนะจ๊ะเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ฝากความหวังไว้ กับน้องแนนก็หลายท่านเลยเพราะว่าก็โทรมาหาน้องแนนจังซี่นะจ๊ะว่า น้องแนนบ่เป็นหยังเด้อลูกเลขอ่าหลุดไปก็บ่เป็นหยังเลขมีเข้ามีหลุดเนาะเป็นเรื่องธรรมดาจังซี่นะจ๊ะ นะจ๊ะแต่ว่าน้องแนนก็รู้สึกผิดหวังอยู่พอสมควรเพราะน้องแนนก็ตั้งอกตั้งใจอยากให้ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องแนนได้โชคได้ลาภกับน้องแนนเนาะจ๊ะก็ บ่คิดว่าเลขจะหลุดไปนะจ๊ะแต่ก็บ่เป็นหยังงวดนี้น้องแนนคิดว่าเลขที่น้องแนนคำนวณมาจังได๋ก็ต้อง มาแน่นอน เพราะว่าน้องแนนมั่นใจมากๆเลยงวดนี้ก็คือมั่นใจเพราะว่าเข้าสองงวดหลุดหนึ่งงวดแล้วงวดนี้ก็บ่น่าจะพลาดเพราะว่าน้องแนนก็ จับตัวใดว่าควรจะมาตัวไหนสังเกตบ่จ๊ะ แปดเจ็ดนี่ออกมาสองถึงสามงวดแล้วเด้อจ้ะในปีนี้เนาะจ้ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละ เนาะจ้ะ แล้วงวดนี้น้องแนนคิดว่าบ่น่าจะพลาดหลังจากที่แนนคำนวณมาสี่หามื้อแล้วก็นอนคลิกไตตองนะจ๊ะเฮ็ดหลายๆสูตรเลยจนได้มาจบกับสูตรนี้นะจ๊ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้องแนนจะกางเลขคำนวณแล้วก็อธิบายให้ฟัง ให้ดูไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ มื้อนี้อาจจะเว้าติดๆขัดๆแน่นะจ๊ะ ตื่นเต้นมาจากอะคือตั้งใจเฮ็ดออกมาให้มันดีที่สุดอยากให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำน้องแนนนะจ๊ะ อ่าก็คือตัวเลขนี้ก็สิเป็นของงวดสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะ หลังจากที่น้องแนนคำนวณเบิ่งว่าตัวเลขที่จะผันผวนมากๆใน ปีนี้ผันผวนที่สุดปีนี้ก็คือเดือนพฤศจิกาถึงธันวานะจ๊ะแล้วตัวเลขที่น้องแนนเฮ็ดออกมาก็คือ ตั้งใจมากๆแล้วก็คิดว่างวดนี้บ่น่าจะผิดพลาดสังเกตบ่จ้าว่างวดที่ผ่านมา อ่าข้างบนนี่ออกแปดเก้าแปดข้างล่างนี่ออก แปดเจ็ดเจ็ดแปด ซึ่งวันนี้น้องแนนคิดว่าบ่น่าจะพลาดเลย เลขต้องมาเจ็ดแน่นอนสายวิ่งสายรูดเจ็ดจ้ะสายวิ่งสายรูดเจ็ดบ่น่าจะพลาด แปด เก้าแล้วก็เจ็ดงวดนี้หลังจากที่น้องแนนบอกว่าตัวเลขผันผวนในเดือนพฤศจิกานี่ผันผวนหลายที่สุดหลังจากตุลาพฤศจิกาธันวาและตัวเลขที่ผันผวนที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกาของปีนี้นะจ๊ะแล้วก็บ่แม่นแต่ปีนี้จ้ะทุกปีช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยถ้าอ่าตุลาจะหลังจากจะเริ่มมาจากก็คือหลังเริ่มมาจากตุลานะจ๊ะตุลานี่บ่ปานใดสิมาผันผวนที่สุดก็คือพฤศจิกาแล้วก็ ธันวาเนาะจ๊ะที่ต้องบอกว่าจับตัวอย่างมาจับตัวยากมากๆแล้ววันนี้สำหรับตัวเลขคำนวณของน้องแนนน้องแนนคิดว่าตัวเลขที่น่าจะมาที่สุดก็คือเลขเจ็ดสายวิ่งสายหลุดหลุดเจ็ดไว้เลยจ้ะมาแน่นอนนะจ๊ะ นะ เดือนนี้นะจ๊ะเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับตัวเลขชุดสามตัว น้องแนนก็ให้เป็นสามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งสังเกตประจาว่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี้ไม่มานานแล้วแล้วก็สามเจ็ดหนึ่งเนี่ยไม่มานานแล้วมีโอกาสจะมา สูงจ้ะ ในเดือนนี้งวดนี้ก็คือสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามเจ็ดหนึ่งนะจ๊ะ ถ้า เจ็ดสิมาคู่กับหนังในตัวเลขชุดสามตัวโอกาสที่จะมาติดสามเจ็ดหนึ่งสูงมากๆเลยอย่างที่แน่บอกว่างวดนี้นะจ๊ะสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมีโอกาสมามากที่สุดเลยจ้ะสำหรับตัวเลขชุดสามตัวสามเจ็ดหนึ่งหรือว่าอาจจะมาหนึ่งเจ็ดสาม หรืออาจจะมาเจ็ดสามหนึ่งอีกอย่างก็เป็นไปได้เบิดจ้ะในตัวเลขชุดสามตัวนี้มีโอกาสมากที่สุดสำหรับ ชุดสามตัวนี้ถ้าสามตัว ตัดออกมาจะเป็นตัวไหนก็สิต้องเป็นเจ็ดหนึ่งกับสามหนึ่งแน่นอนจากงวดนี้น้องแนนฟันธงเลย บ่แม่นว่ามีแต่ตัวเลขอ่าสามเจ็ดหนึ่งเนี่ยจ้ะตัวอื่นก็มีเช่นกัน เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าเอ้าถ้าว่าสามเจ็ดหนึ่งเป็นตามาเป็นหยังคือสิมีแปดห้า เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดห้ามานำแม่นบ่จ้ะ อย่างที่น้องแนนบอกว่า ปีนี้ตัวเลขผันผวนผันผวนมากๆเลย แต่ว่าโอกาสที่จะมาตัวนี้ก็มีสูงเช่นกันแปดห้า แปดห้ามีโอกาสมากเช่นกันสังเกตว่าจะแปดเจ็ดมาแล้วเก้าแปดมาแล้วแล้วก็ข้างบนนี่ก็ออกเป็นเบิ่นหามนำเด้อจ้ะเบิ่นหามนำแปดเก้าแปด แปดเก้าแปดเลขเบิ่นหามมานำมีโอกาสที่งวดนี้จะติดเบิ่นก็สูงเช่นกัน สูงมากๆอ้าว เอฟ ซี อาจจะสงสัยอ่าถ้าน้องแนนว่างวดนี้มีโอกาสติดเบิ้ลทำไมไม่เอาเบิ้ลมาน้องแนนคิดว่าอาจจะบ่ทันมางวดนี้ก็คือเลขเบิ้ลถ้าเลขเบิ้ลสิมาน้องแนนฝากในคลิปเลยถ้าเลขเบิ้ลสิมา เอฟ ซี อ่า จัดไปเลยจ้ะเจ็ดเจ็ดแต่ว่าน้องแนนบ่ได้เขียนในตัวเลขชุดนี้ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้อาจจะได้โชคกับน้องแนนก็ได้จ้ะตัวเลขที่น่าจะมานะจ๊ะสำหรับเลขเบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะ อ่าน้องแนนต้องบอกในคลิปเลยจ้ะให้ดูคลิปจนจบหามลี่นะจ๊ะแล้วก็หามเลื่อนไปดูเฉพาะแต่ตัวเลขเพราะว่า ทุกคำที่น้องแนนบอกออกมานี่บางครั้งน้องแนนก็บ่ได้เขียนลงไปในนี้ เราจะอาจจะผิดพลาดกันได้เพราะน้องแนนเคยลงคลิปแล้วน้องแนนก็บอกในคลิปนะจ๊ะว่าตัวเลขอีหยังที่เป็นจะมาแต่ว่าน้องแนนบ่ได้เขียนในนี้ก็เข้ามาก็หลายงวดแล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องแนนมาอาจจะรู้แต่สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามอาจจะ บ่ทันได้รู้ได้ฟังได้เห็นนะจ๊ะงวดนี้ถ้าเลขเบิ่นสิมาน้องแนนให้เป็นเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดมีโอกาสติดมาสูงมากๆเลย แปดห้าจ้ะแปดห้างวดนี้ถ้าเลขจะมาแปดสิมากับอีหยังน้องแนนคิดว่าแปดห้ามีโอกาสติดสูงที่สุด เพราะว่างวดนี้อ่าอย่างที่แนนบอกงวดที่ผ่านมานี่ออกเบิ่นหาเป็นแปดเก้าแปดแล้วเลขล่างก็สิเป็นแปดเจ็ด ถ้าแปดจะมาอีกแปดหามาแน่นอนจ้ะแปดห้าห้าแปดมีโอกาสมาได้เบิดอาจจะมาตัวกลับก็ได้อาจจะมาหาแปดก็ได้ทำมาตรงๆก็คือแปดหาเลย เนาะจ้ะสำหรับงวดนี้ แล้วก็เลขเจ็ดเก้าอ่ะเจ็ดเก้าอาจจะเขียนห่างไปหน่อยนึงนะจ๊ะ อย่างที่น้องแนนบอกว่า เจ็ดถ้าเลขเจ็ดมาเจ็ดมีโอกาสจะมากับอีหยังอย่างที่น้องบอกอย่างที่น้องแนนบอกว่างวดนี้ตัวเลขผันผวนสูงแต่ว่าตัวเลขที่น่าจะมาในงวดนี้นะจ๊ะสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีโอกาสมาเจ็ดเก้ากับมาสูงเช่นกัน เพราะว่าช่วงจะปลายปีนะจ๊ะหรือจะสิ้นปีนี้ช่วงส่วนมากส่วนมาก ส่วนมากมีโอกาสมาติดเจ็ดติดแปดติดเก้า แต่ว่าเจ็ดเก้าปีนี้ก็เว้นระยะห่างมาหลายงวดแล้วว่าท่านได้เห็นเจ็ดเก้าเลยถ้าเก้าแปดแปดเจ็ดมาแล้วโอกาสเงินนี้ที่จะมาเจ็ดเก้าอันนี้บ่แม่นการคาดคะเนหรือการคาดเดาเป็นการคำนวณนะจ๊ะคำนวณออกมาแล้วเป็นตัวเลขที่น่าจะมาแล้วก็น่าจะมาที่สุดแน่ก็เลยเขียนลงไปบ่แม่นคิดว่าโอ้ ตัวเลขนี่เป็นตามาเขียนลงไปเขียนลงไปบ่แม่นเด้จ้ะเพราะว่า อ่าตัวเลขกลมๆอยู่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมีโอกาสออกตัวไหนก็ได้เสมอเด้จ้ะน้องแนนต้องย้ำแบบนี้เสมอน้องแนนบ่ได้มีหูตาวิเศษอีหยังแต่ว่าเลขคำนวณที่น้องแนนเฮ็ดออกมาน้องแนนก็ตั้งอกตั้งใจ เฮ็ดมาฝาก เอฟ ซี ของน้องแนนทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะจ๊ะอยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันนะจ๊ะซึ่งอย่างที่น้องแนนบอกถ้าคนที่ติดตามน้องแนนมา อ่าตั้งแต่ต้นปีนะจ๊ะอาจจะเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าสังเกตไปจากตั้งแต่ปีก่อนช่วงเดือนธันวาแล้วเราจะสิ้นปี น้องแนนให้เลขคำนวณติดต่อกันมาห้างวดติดแล้วก็มาหลุดงวดที่หก นะจ๊ะหลังจากนั้นมากับเขาสามงวดเว้นงวดหนึ่งสองงวดเว้นงวดหนึ่งงวดเว้นงวดน้องแนนก็เลยเลิกเฮ็ดไป แล้วก็ได้กลับมาเฮ็ดช่วงอ่าหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็งวดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นงวดที่สี่ที่น้องแนนกลับมาเฮ็ดเข้าสองงวดเว้นงวดหนึ่งงวดนี้บ่น่าจะผ่าจะอาจจะมาถึงบนและก็ล่างเลย น้องแนนบอกว่าน้องแนนตั้งอกตั้งใจเฮ็ดมากๆในตัวเลขชุดคำนวณนี้เนาะจ้ะ เจ็ดเก้ามีโอกาสมาแปดห้ามาแล้วแปดหามาแล้วแปดหามาแล้วเด้อจ้ะแปดหางวดนี้มีโอกาสจะมาอีกอย่างที่นั่นบอกว่าแปดนี่ก็เด่นไม่แพ้กับเจ็ดแต่ว่าเจ็ดจะเด่นมากๆในงวดสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด น้องแนนก็เลยให้แปดหาแล้วก็เจ็ดเก้าแล้วตัวเลขชุดต่อไปกับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์อ่าสังเกตว่าศูนย์ไม่มานานแล้วถ้าศูนย์จะมาศูนย์จะมากับอะไรน้องแนนบอกย้ำตั้งแต่หนึ่งตุลาแล้วนะจ๊ะถ้าศูนย์สิมาศูนย์สิมากับอีหยัง แต่ว่าหลังจากหนึ่งตุลามาศูนย์ยังไม่มาเลย น้องแนนคิดว่างวดนี้บ่น่าจะพลาดถ้าศูนย์สิมามีโอกาสติดศูนย์เก้าเก้าศูนย์มาหลายที่สุดเลย น้องแนนก็เลยเฮ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์ออกมานะจากงวดนี้เนาะ แล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ด งวดนี้เจ็ดเด่นนะที่น้องแนนบอกเจ็ดเด่น แปดห้ามาแล้วจะพลาดเจ็ดห้าได้ยังไงถ้าแปดห้าไม่มาเจ็ดห้ามีโอกาสมากหลายที่สุดเลยจ้ะสำหรับแปดห้าและกับเจ็ดห้าน้องแนนก็เลยตีเป็นเลขคำนวณก็คือตัวเน้น ให้เลยก็คือเจ็ดห้า แปดห้าแล้วก็เจ็ดเก้าของงวดนี้นะจ๊ะ ที่มีโอกาสจะมากที่สุดเลยในตัวเลขชุดสามตัวเนี่ยมีโอกาสจะมากที่สุดก็คือแปดห้าเจ็ดเก้า และก็เจ็ดห้าอ่ะตัวนี้หนึ่งเจ็ดและก็สามหนึ่ง อ่ะถ้าน้องแน่นมาอ่ะให้ตัวเลขชุดสามตัวเป็นสามเจ็ดหนึ่งแล้วทำไมให้วงอ่าทำไมวงแค่แปดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าทำไมเจ็ดหนึ่งไม่วง นะที่น้องแน่นบอกว่าเจ็ดหนึ่งมีโอกาสติดมาสามตัวแต่ว่าสองตัวมีโอกาสติดมาไหมก็มีโอกาสติดมาแต่ว่าเขาไม่ได้เด่น เขาไม่ได้เด่นแบบเด่นแซงแปดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าแม่จ้ะแต่ว่าถามว่าเด่นไหมเด่นเลขเจ็ดเด่น พอจับคู่สามตัวสามเจ็ดหนึ่งเด่นไหมเด่น แต่ว่าถ้าแยกออกมาเป็นชุดตัวเดียวชุดสองตัวก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือสามหนึ่งหนึ่งสามเขาไม่ได้เด่นเทียบกับแปดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้า นะจ๊ะน้องแน่นก็เลยอ่ะ ตีเป็นตัวร่องไปถามว่าชุดที่น้องแน่นเขียนออกมานี่มีโอกาสออกมาทั้งหมดไหม มีโอกาสออกมาทั้งเบิดจ้ะ มีมีโอกาสออกมาได้ทั้งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเลยเพราะว่าบางงวดนะจ๊ะบางงวดเป็นคือต้องว่าบางงวด ช่วงต้นปีมาเคยมีงวดหนึ่งที่หลุดหลุดหลุดแบบไม่ใช่หลุดงวดเลยจ้ะ กะเข้าต่อกันเนี่ยแหละแต่ว่าไม่ได้เข้าตัวที่วงหรือว่าตัวเน้นแต่ไปเข้าตัวรองแทน นะจ๊ะ สำหรับงวดนี้น้องแน่นมั่นใจว่าต้องเข้าตัวที่น้องแน่นวงหรืออาจจะมาตัวรองก็ได้น้องแน่นมั่นใจอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้หรืออาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่างวดนี้บ่มีผิดพลาดแน่นอนน้องแน่นคิดว่าบ่น่าจะพลาดเลย สำหรับชุดเดือนอ่าเดือนนี้แล้วก็ชุดตัวเลขชุดนี้ในเดือนสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสมาสูงมากๆสูงมากๆนี่ที่นี่ก็คือแปดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดห้ามีโอกาสมาสูงมากๆและถ้าศูนย์จะมาศูนย์ก็มาจะ มากับศูนย์เก้าเก้าศูนย์แน่นอนวันนี้น้องแน่นฟันธงเลยถ้าศูนย์จะมาได้จ้ะ ถ้าหนึ่งจะมาหนึ่งจะมากับเจ็ด ถ้าหนึ่งจะมาหนึ่งจะมาจากสามอาจจะมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือว่าสามหนึ่งหนึ่งสามก็ได้อันนี้คือตัวเลขหนึ่งค่ะเด่นจับคู่กับมีเจ็ดกับสามที่เด่นมากๆถ้าตัวเลขสองตัวชุดที่น้องแนนเน้นให้ถ้าจะมากับมีแปดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้ามีโอกาสมาหลายที่สุดเลย สำหรับคนงบน้อยที่พ่อพ่อแม่แม่อยากให้น้องแนนเน้นให้นะจ๊ะสำหรับคนงบน้อยเนาะ น้องแนนก็ขอเน้นให้เป็นแปดหากับเจ็ดเก้า แปดห้ากับเจ็ดเก้าน้องแนนฟันธงเลยจังไดงวดนี้ก็มาจ้ะแปดห้ากับเจ็ดเก้า มีโอกาสมาสูงที่สุด ถ้าเป็นตัวเน้นเลยจ้ะถ้าคนงบหลายแน่นะจ๊ะคนงบละอ่างบเยอะหน่อยก็ติดตัวนี้เป็นน้ำจากเจ็ดห้าหาเจ็ดมีโอกาสมาเช่นกันสำหรับคนงบน้อยน้องแนนเลือกบ่ได้น้องแนนบอกเลยน้องแนนเลือกบ่ได้ระหว่างสองตัวนี้แปดห้ากับเจ็ดเก้าน้องแนนเลือกบ่ได้ มีโอกาสมาทั้งคู่หรืออาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้เพราะงวดนี้น้องแนนมั่นใจมากๆถึงตัวเลขจะผันผวนแต่ว่างวดนี้ไม่น่าจะผิดพลาดเพราะว่าหลุดไปแล้วงวดนึงงวดนี้ไม่น่าจะหลุด แล้วแน่ก็มั่นใจในชุดตัวเลขของน้องแนนในงวดนี้มากๆถ้าชุดสามตัวจะมาชุดสามตัวจะมาก็คือสามเจ็ดหนึ่งมีโอกาสมาถ้าสองตัวจะมาเด่นที่สุดก็คือแปดห้าเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดห้าเดี๋ยวจะอันนี้ก็คือตัวเลขชุดคำนวณของแนนในงวด สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆในงวดนี้นะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้โชคได้ลาภกับน้องแนนงวดนี้นะจ๊ะสำหรับมื้อนี้น้องแนนก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า